สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Piglet and Twins วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปที่สุดของเครื่องสำอางค่ะ ต้อนรับปีใหม่กันนะคะสดา
เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่ใช่ที่เขียนไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ได้ปัดคิ้ว
ที่ปัดพี่เล็ก
อันนี้มัน
ต่างหาก
ก็มี
มันคือที่เขียนคิ้วสำหรับเรา
ไอตัวเนี้ยมันสีสวยแล้วก็มันน่ารักก็เลยใช้
โอเค จบ มันน่ารัก
ถ้าเกิดมันน่ารัก
หนึ่งสองสามเอ้ย
หนึ่งสองสาม
ยี่ห้อเดียวกันหมดเลย
อะไรเนอร์มันใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้
คือยี่ห้อเฮโรอีนค่ะ
ใช่
น็อกเอาท์ทุกทุกยี่ห้อเลย
ใช่
ของพี่เล็กอะมันถูกมาก
ไม่เป็นไร
ไม่รู้มันอยู่ที่ว่าใช้แล้วดีไหมเว้ย
ถูกไม่ได้หมายความว่าไม่ดี
จริงเหรอ
เรามาเริ่มกันที่ cushion ก่อนเลยนะคะของเราสามคน
โอเค
โอเค หนึ่ง สอง สาม
ชดา
ทาดา ของแจมนะคะก็จะเป็นยี่ห้อคีค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนรองพื้นที่ใช้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ใช้ได้ง่ายๆ เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ
อ๋อ ของเนยเหมือนกันยี่ห้อคีเหมือนกันแต่เป็น cushion ของเนยเป็นเบอร์หนึ่ง
ปกปิดปานกลางนะคะ ก็ใช้ได้บ่อยๆก็
เป็นเนื้อแบบ silky
เออ ก็เลยแบบใช้ได้บ่อยๆนะคะ
ใช่
ก็เลยเลือกให้เป็นแบบรองพื้นติดอันดับของดิฉันเอง
มันจริงๆแล้วมันเลือกยากอยู่นะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบหลายอัน
พี่เกดให้อันนี้ตอนนี้
เอสปอใช่ไหม
ในตอนนี้ เอสปอร์เบอร์ยี่สิบค่ะเอ่อวานิลานะคะอันนี้มันบางเบากบรอยได้แล้วสีผิวมันเนียนบาง cushion บางอันอะมันหนาไงมันเกลี่ยยากแต่อันเนี้ยเกลี่ยง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อสัมผัสมันแบบรู้สึกไม่ทำแล้วหน้าแห้งอะไม่ทาแล้วแห้ง
ต่อไปนะคะที่เขียนคิ้วค่ะ สดา ของแจมนะคะอันนี้จะเป็นยี่ห้อเคสค่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้มันไม่ใช่ที่เขียนไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ได้ปัดคิ้ว
ที่ปัดพี่เล็ก
อันนี้มัน
ต่างหาก
ก็มี
มันคือที่เขียนคิ้วสำหรับเรา
อ๋อ
เรา เราไม่ได้ใช้แท่งๆเขียนอะ
สักมาแล้ว
พอดีสักคิ้วแล้วนะคะ
พี่เล็กยังไม่สัก
เลยไม่ต้องมีที่เขียนคิ้วใช้ที่ปัดเฉยๆพอ
อ๋อเออเออ
อันเนี้ยดีมากๆเลย เพราะว่ามันแบบให้ volume กับคิ้ว ใครที่แบบขนคิ้วบางอะไรอย่างนั้นน่ะ เออ เหมือนแบบพอปัดไปแล้วมันจะช่วยเพิ่มเพิ่ม
แน่น
volume ให้กับขนคิ้วของเราเนี่ยวันนี้จังก็ปัด
อ่า
ปัดอันนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
นี่ ใช่ เวลาโดนน้ำแล้วก็ไม่หลุด
ไม่หลุด
ไม่หลุด
เออ แบบอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเน้นคงทนแล้วก็มีหลาย
อืม
อ๋อ
เฉดสีสวยมาก อันนี้ได้ volume ที่ดีมากแนะนำค่ะ
ค่ะของพิกเลตนะคะ Heavy Rotation อันนี้นะคะนี่ค่ะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีมากนี่หัวเล็กแค่นี้เองแล้วมันก็
อ่าเป็นแบบเขียนเป็นเส้นๆได้
นี่มันติดง่ายเห็นนะ แล้วมันก็เขียนเป็นเส้นได้ ชอบเขียนเรียงเส้น
อ่า
แค่หัว เพราะว่าพี่เล็ดเป็นคนคิ้วแน่น ตรงไหนแหว่งมันจะได้เติมง่ายแบบบางทีพอมันใหญ่ปุ๊บบางที
อืม
มันดูไม่ธรรมชาตินะ
มันจะเป็นไปทางปืด แต่อันนี้มันจะแบบธรรมชาติแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากเลย อันนี้ดีมาก แล้วก็สามารถปัดได้ด้วยอันนี้ต่อก็ Heavy Rotation เหมือนกัน
อ๋อ ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันคือชอบยี่ห้อนี้มาก
แต่ยี่ห้อนี้ดี อ๋ออันนี้
ก็ของพี่แจงของของพี่แจงของเคสของพี่เล็ด Heavy Rotation
ของเคสของพิกเลต ยี่ห้อนี้เป็นของญี่ปุ่น
ของเนยนะคะเป็นที่เขียนคิ้ว Tom Ford ค่
อ
อ
ะ
ื
ื
ม
ม
อันนี้จะเป็นหัวแบบเป็นหัวแบนๆนี่หัวแบนแบบนี้
หัวแบนก็ดีเหมือนกัน
อันนี้เนยก็ใช้เขียนแบบเป็นเส้นเหมือนกัน แล้วก็เติมแค่ตรงช่องว่างของคิ้วอะไรอย่างนี้
อือหือ
ไม่ค่อยได้ใช้เยอะส่วนใหญ่เนยจะเขียนแบบขีดเส้นตรงหัวคิ้วแล้วก็อีกทีนึงตรงหางคิ้วนิดนึงอะไรอย่างนี้แค่นี้พอ
เออหัวคิ้วกับหางเหมือนกันใช่
เพราะว่าไม่ชอบแบบไม่ชอบให้คิ้วมันหนาเกินไปอะไรมีหัวปัด ปัดแบบไว้ปัดคิ้ว ปุ้งปุ้งปุ้งอย่างนี้
อืม อือหือ
ใจ
หมวดหมู่ต่อไปนะคะก็คือ Eye Shadow ค่ะทุกคน
อืม ตะดา
เป็น palette Eye Shadow ที่แจมชอบมาก เป็นเฉดสีที่แจมชอบ แล้วก็อันนี้ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ นี่มันเป็นเฉดสีที่ดูเข้ากับดิฉันสุดๆไปเลย
เพราะแจมแต่งตัวสีนี้แล้วก็แต่งหน้าสีนี้
ใช่ แบบแล้วก็ Eye Shadow เขาอะค่ะ ทาติดดีมากๆ pigment แน่นแต่ว่าทาแล้วไม่ได้แบบไม่ได้หนาไม่ได้โป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแบบดีมากๆเลย I love I love โอเค
อ๋อ
ของ Piglet นะคะ เอ่อฟรีค่ะ เพิ่งได้มาแล้วก็จริงๆ อายแชโดว์ Piglet ไม่ค่อยได้ทาเท่าไหร่ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันสีสวยแล้วก็มันน่ารักก็เลยใช้
โอเค จบ
มันน่ารัก
ถ้าเกิดมันน่ารัก จริงๆ โทนสีแบบนี้มันเหมาะกับบ้านพวกเราไงคือสีผิวแบบเนี้ยมันควรจะใช้ประมาณนี้มันจะทำให้หน้ามันดู
เออ เหมาะกับสีผิวเนาะ
bright แล้วตาไม่แบบไม่วอกอ่ะ เออมันจะ
อืม
อ๋อโทนนี้เหรอ
พอดีกับเปลือกตาพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเข้ากับ
เราไม่ค่อยใช้
มันมันมัน
undertone ผิว
โทนนี้
เข้า
เรา
นี่โทนเดียวกันเลย
เออ
yes
ใช่ มันต้องเป็นโทนนี้อย่างงี้
นี่โทนสีเดียวกันเลย เรามีอันนี้แต่เราไม่ได้ใช้โทนนี้
ชอบตรงที่ว่าอันเนี้ยมันสามารถแบบเป็นเอ่อที่ไรจมูกได้เออทำดั้งได้เลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแค่พกอันเดียวมันก็
ที่ไร้จมูก เออ ทำดั้งได้ จบ
จบ อืม
ของเนยนะคะก็อันนี้นะคะของยี่ห้อสุกุค่ะก็เป็นของญี่ปุ่นนะคะเป็นแดงแบบแดงตุ่นๆนิดนึงอะไรอย่างนี้
ไหนขอดูหน่อย
นี่นี่นี่
สีผู้ใหญ่อะ
อ๋อสีแบบ
มาอันนี้ก็วันนี้เราก็แต่งสีนี้
คน อ๋อ แต่พี่เนยอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบอายแชโดว์ที่มีอันเนี้ยฟองน้ำเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่จริง
<laughs> ตั้งแต่ตอนกี่ขวบกี่ขวบมาก็จะใช้ฟองน้ำ
เขาจะต้องมีอุปกรณ์นี้
หมายถึงว่า
นี้
อุปกรณ์แต่งหน้าแบบ
ชอบ
โอ จี มาก
เวลาเราพกไปข้างนอกเราไม่ได้อยากพกแปรงไปหลายๆอันนึกออกใช่ปะ
ๆอ๋อเรามี
เราใช้นิ้ว
เรา
เราไม่ใช้นิ้วไงเราเป็นคนแต่ง
เราอย่างนี้เลย
คือเนยเป็นคนแต่งแต่ง หน้าแล้วไม่ใช้นิ้วตัวเองเนยจะใช้แปรงตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่มีแล้วต้องใช้นิ้วมันไม่ได้
ก็เป็นคนเนี้ยบอะเนอะ
ก็เลยก็เลยจะพกอันนี้ แต่ชอบสีตุ่นๆแบบเนี้ยคือเวลาทารู้สึกว่าแบบว่าตามันจะดูมีมิติอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสีจะชัดหรือไม่ชัดมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทาแบบมันหนาหนาบางแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างวันนี้เนยทาอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า pigment ของเขาอ่ะมันดีแล้วสีอ่ะมันครบสำหรับหนึ่งเปลือกตาอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปที่ต้องพกเป็นตลับใหญ่อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแค่อันเนี้ยมันก็จบเลย ได้ทั้งแบบได้ทั้ง dolly eye ได้ทั้งแบบว่าทำแบบว่าสร้างแบบแสงและเงาที่เปลือกตาได้อะไรอย่างเงี้ยจบ
อือหือ
ใช่
ต่อไปนะคะก็คือ blush on มา
Blush on
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
สาม
อันนี้นะคะของยี่ห้อฟี่นะคะ อันนี้เนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นได้ทั้งลิปแล้วก็เป็นได้ทั้ง
สี่
blush on วันนี้แจมทาสีนี้เลย
อื ม
อ่
นี่เธอก็
เหมือน
า
พกมานี่
ไหม เนี่ยสีนี้
เหมือนเหมือนเหมือน
สีเหลืองเลยฮะ
อืม แล้วมันก็จะเป็นเนื้อเหมือนพุดดิ้งใช่ไหมคะพอเราเกลี่ยไปปาดไปอ่ะมันก็มันจะมีความแบบ airy อ่ะมันจะดูแบบ
ฟุ้งเบาๆสีฟุ้ง
เบาๆเป็นสีฟุ้งๆเอออะไรอย่างเงี้ยวันที่เราไม่ได้รองพื้นแล้วเราอยากจะออกจากบ้านเหมือนแก้มอมชมพูนิดๆอ่ะอันเนี้ยทาแล้วมันก็ ดูแบบดูไม่เหมือนแต่งหน้าดีเออก็จะชอบอันนี้มาก
ค่ะของ Piglet นะคะ ของ Piglet ซื้อยี่ห้อนี้ค่ะ Tarte นะคะ
อืม
Big Ego นะคะ รุ่นอันนี้นะคะ ของ Piglet เป็นสี Maracuja Juicy Blush นะคะ
ขอดูสีข้างในหน่อยดิ สีเรืองแสงมากโอ้
คือจะบอกว่าสีเรืองแสงแบบเนี้ย แต่ว่ามันแบบคือไม่ได้ใช้ไปเยอะเห็นปะ
เออ
คือเนี่ยมันเนื้อมันจะอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอทาใช่ไหมทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเรืองแสงเกิน แต่จริงๆแล้วอ่ะพอมันแตะแตะขึ้นมาใช่ปะ
ๆต้องแบบ blend blend
พอมัน blend ปุ๊บอ่ะมันอาจจะเข้ากับหน้าแบบสีผิวพิเลตมั้ง แล้วมันเนื้อมันอ่ะพี่เลตชอบมากเนื้อมันมันวาว เวลาถ่ายรูปแล้วมันสวย
อ
อ่า
อย่างเงี้ยนึกออกืปะ
ม
เนื้อมันอ่ะเห็นปะ
อืมอืมอืม
มันไม่มีเนื้ออันไหนที่พี่เลตรู้สึกว่าดีไปกว่าอันนี้เลยตอนเนี้ย
อ
อื
ื
ม
ม
คือดีมาก หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ everyday อ่ะ
ไม่หรอก คือถ้าสมมติคนที่ไม่ได้
แต่มัน everyday ได้
คนที่ไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้าแล้วเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเก่งๆ
จริงๆมัน everyday เห็นแล้วจะรู้สึกว่าอุ้ยมันมันดู
เวลาเห็นมันจะรู้สึกว่ามันเข้าใจยากอ่ะ
สีอย่างเงี้ยมันดูแบบเอ้ยมันดูใสนะมันดู coral แต่พี่เดชอะใช้สีเนี้ยมันก็มันก็สวยแต่ว่ามันไม่ได้โดดเด้งอะมันมันก็กลืนกลืนไปกับผิวเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า คืนนี้ทำให้ผิวหน้าเรามันดูว้าว
อันนี้ทำให้ผิวเราดูแบบโอ้
แบบอยากเห็นสีแก้มอะ
ว้าว ใช
เอ่ อชัดๆเลย
คืออันเนี้ย ดีมากเนื้อดีมากเนื้อละลายมาก
โอเคคุณเนยค่ะ
ต่อไปของเนยค่ะก็เป็น ยี่ห้อ
ฟรี
คือเนยชอบตรงที่ว่ามันมีสองสีแล้วมันก็เป็นเนื้อแบบครีม velvet พุดดิ้งพุดดิ้งใช
เออเออบอกไม่
อืม
่
ถูกอ่ะ
เออบอกไม่ถูก
มันเหมือนเนื้อดินน้ำมันเลยอะเวลา
อ่ะ
ชอบเนื้อ
ที่เราเอา
feel แบบ
อันเนี้ย
นิ้วกดกดลงไป
ออกดินน้ำมันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่แล้วก็เขามีเหมือนเป็นสองสีอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเวลาเนยเป็นคนทา blush on เนยจะไม่ใช้สีเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ในตลับเดียวกันก็เลยแบบรู้สึกว่าชอบแล้วก็โทนสีของมันอย่างเงี้ยคือตรงที่เป็นสีอ่อนอ่ะแล้วก็เหมือนเป็นแบบ เอาไว้ทั่วๆบริเวณแก้มที่เราต้องการใช่ไหมแต่ว่าตรงอันที่มันเป็น
สีเข้ม
สีเข้มมันเล็กอันเนี้ยค่ะก็เหมือนแบบว่าเอาไว้เฉพาะตรงจุดที่แบบว่าเราอยากจะทำให้มันเป็นแบบสีมีมิติเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนยก็เอามาทาเป็นแบบสีเปลือกตาได้ด้วยอะไรอย่างงี้
มีมิติ อืม
อืมก็รู้สึกว่าชอบมากสีน่ารัก
ต่อไปนะคะเป็นอะไรที่สาวๆทุกคนต้องแชร์กันเนอะ
อืม
ก็คืออายไลเนอร์ค่ะ
อายไลเนอร์
หนึ่งสองสามเอ้ยยี่ห้อเดียวกันหมดเลย
หนึ่งสองสาม ยี่ห้อเดียวกัน
เย้พี่น้องหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ยี่ห้อเดียวกันแต่แบบแค่คนละรุ่น
คนละ
มันต้อง
เฉย
รุ่น
ยี่ห้อนี้เว้ยมันอะไรเนอร์มันใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้
คือยี่ห้อเฮโรอีนค่ะ
ใช่
น็อกเอาท์ทุกทุกยี่ห้อเลย
ๆใช่
เพราะว่าไม่ว่าใครจะเปลือกตามันแค่ไหนนะคะหรือว่า
อืมจะร้องไห้จะอะไรก็แล้วแต่
เรา เออเราร้องไห้เราขยี้ตาอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ไม่หลุดไม่เยิ้มดี
มันไม่หลุด แล้วเขาก็มีหลายโทนสีแบบมากๆยี่ห้อเนี้ย
นี่พี่มีอีกโทนเป็นสีน้ำตาลออก
เรามีอีกอันนึงเป็นสีเทาออกเทาๆนี่นี่อยู่นี่
จริงๆเรามีอีกโทนนึงแต่เราไม่ได้หยิบมา
นี่นี่นี่เรามีอีกแท่งนึงนี่เห็นปะ
เออเออเรานี้
อ๋อเนี่ยโทนนี้ก็ดูดี
นี
ใช่วัน่เนี้ยวันเนี้ยที่เนยใช้เป็นสีอันนี้
เออ
อายไลเนอร์ค่ะ บางยี่ห้อมันเหมือนเป็นสีดำใช่ แต่พอเรากรีดไปที่ตาสักพักมันเปลี่ยนเป็นสีเหมือนน้ำเงินน้ำเงิน
เวลาแบบโดนน้ำเคยเห็นที่เช็ดน้ำทิชชู่ออกมาทำไมเป็นสีน้ำเงินนั่นสมัยก่อนมากนะ
เออพอโดนน้ำ กลายเป็นสีน้ำเงิน อะไรอย่างเงี้ย เออ
เออสมัยก่อนจริง
หรือว่าบางทีก็แบบหลุดอะเหมือนลอกออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็เป็นเงาเงามันจะไม่สวย
ใช่ อันนี้สวยมากแล้วก็
อันนี้สวย
ใช่จะบอกว่ายี่ห้อเนี้ยเป็นหัวปากกาที่เขียนง่ายมาก
ใช่
มันไม่ได้เป็นหัวโฟมอ่ะบางอันมันเป็นหัวโฟมแบบแบบเป็นหมึกออกแบบไม่ค่อยออกอันนี้เป็นผู้กัน
อืม อืม ใช่เป็นแบบเป็นผู้กันที่หัว
เป็นผู้กัน
ที่ปลายมันปลายมันไม่ได้
เหมือนปากกา
แล้วมันก็แหลมมากมันดี
อ่อนแอขนาดนั้นอะ
ใช่
มาก
จะเขียนเป็นเส้นใหญ่หนาหรือจะเป็นแบบเส้นเล็กก็ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ คืนนี้ฟันธงว่าดี
ดีจัด
คุ้มค่าถ้า
มือใหม่ที่ไม่เคยเขียนอายไลเนอร์ก็ใช้ใช้ง่ายใช่
ก็ควรใช้ยี่ห้อนี้ อืม
ต่อไปนะคะก็เป็นไฮไลท์
อืมตาดา
ใช่แล้วโอ้ยเขาใช้ไฮไลท์กันดูดีกันทุกคนเลยของพิเรตละของจีน
พี่ ไม่ของ Piglet ก็ดีแต่ว่าเช็ดเช็ดเช็ดนิดนึงเช็ดตลับ
ไม่ใช่พี่เนยเออไม่ใช่ของพิเรตอ่ะมันถูกมาก
ไม่เป็นไร
ไม่รู้มันอยู่ที่ว่าใช้แล้วดีไหมเว้ย
ถูกไม่ได้หมายความว่าไม่ดี
จริงเหรอ
อันนี้นะคะ
จริง
อันนี้ Tom Ford นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง Nude Sand เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในเป็นสียังไง
นี
นี่
่
เป็นอย่างนี้
โอ้โ
อ๋อจะเป็นไฮไลท์สีออกทอง
ค่ะ
หไฮสี
ทองนะคะ
คือไฮไลท์ที่แจมชอบอ่ะจะเป็นแบบออกสีทองทองเพราะเป็นคน
ทอง
undertone เหลือง
นี่ละเอียดมากนะขอลองหน่อย
แล้วก็เนื้อละเอียดมาก มันจะแบบไฮไลท์มันเนื้อละเอียดมาก แล้วมันก็วาวมาก แต่ว่าราคาก็สูงนิดนึง
ของพี่เล็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เลือกเลย <laughs> อันนี้คือแบบอยู่ในกระเป๋าตัวเองจริงๆแล้วแบบอะไรก็ได้วะหยิบมาก็แปลว่าเป็นอันที่เราใช้
โอเค ก็แปลว่ามันเป็นอันที่เราใช้บ่อย
ของพี่เล็ก็เลยเป็นโฮโจอันนี้นะคะ
อืม
จะบอกให้ว่ามันมีสามสีพี่ซื้อมาสามสีเลยแบบทาแล้วหน้ามันจะปะทูมากแต่ว่ามันมีสีทองสีขาวสีชมพูพี่เล็ซื้อมาสามสีใช้ในแต่ละวันเลยมันเป็นสีแบบโทนอย่างนี้เนี่ยเนื้อเห็นปะ
ไฮไลท์ปลาทู อืม เนื้อวาววาว
เนื้อวาวติดดีเห็นนะเนื้อมันแน่นมากแล้วก็เนี่ยมันแบบ
อืม
คือมัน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 เหลือบมันเหลือบมันเล่นแสงมันเล่นแสงเนี่ยมันเหลือบเล่นแสงเนี่ยพี่อาจจะใช้ตรงเนี้ยปุ๊บอะจมูกมันจะโด่ง
เหลือบ อ๋อ
นึกออกปะเนี่ยใช้ตรงโหนกปุ๊บอะ
ใช่ใช่
โหนกก็ดูใหญ่เลยอะ คือหนูเป็นคนโหนกน้อยอะเป็นคนไม่มีโหนกอะ
โหนกแก้ม
โหนกแก้ม
แล้วเราอยากให้มันเด้งใช่ปะเราก็ต้องต้องใช้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ปุ๊บเงาจบ
เอ้ยตัวนี้น่าสนใจซื้อที่ไหน
อ่า อ๋อ
อ่ะไม่เกินสามร้อย
อืม
ไปหาดูใน Shopee
ถูกและดี
เออใช่
อันนี้ชนะเลิศเลยนะพอถูกและดี
อืม พอถูกแล้วดี
โอ้แต่พอปาอันต่อไปโอ้โหเขาเขา
อ้าวไป
ไม่ใช่
ดูยี่ห้อเขาดิ
โอ้
เราหลบไปโฮโจ
ไป ไม่ใช่ของเนยอันนี้เป็นไฮไลท์ของ Chanel นะคะ ซึ่งแบบว่ามันจะไม่มีสี มันจะเป็นสีแบบขาวๆมุกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
เออขาวมุก
ปกติอะบางทีสีขาวมุกบางอันอะมันตลก
เออมัน
เออ
มันมันจะขาวแบบ
จะขาวแบบ
ขาวจั๊วเลย
มันไม่เข้ากับ
ขาวอะไร
ขาวจั๊ว
สีผิวมนุษย์อะ
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสีขาวมุกที่แบบ อย่างเงี้ย
อันนี้มันออกแนวแบบเขาเรียกว่าไงได้ทั่วทั่วหน้า
ใช่ อันเนี้ย
ไม่ใช่เฉพาะจุดเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่เฉพาะจุด
นะพี่เล็ดรู้สึกเพราะพี่เล็ดเคยยืมมาใช้
ที่เปลือกตานี้เนยก็ทาอยู่ ตรงหัวตาเนยก็ทา ตรงตรงเอ่อตรงโหนกแก้มใต้ตาตรงเนี้ยเนยก็ทา
อ๋อมัน
ตรงปลายจมูกเนยก็ทา
เนื้อเนื้อมันไม่แน่น
เนื้อมันไม่แน่นใช่เนื้อมันไม่
แล้วก็
เออมัน
แน่น
ใช่เนื้อมันจะแบบ
เนื้อมันกระจายตัว
กระจายกระจาย
กระจายตัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่เนื้อมันกระจายตัว
นี้ก็เหมาะกับการลงลง
บาง
ตรงผิว
ผิวไห
ๆที่เราใช้บนหน้าเนี่ย
ไหปลาร้
แต่หน้าพี่เนยมัน
ตรงโหนกแก้ม
า
เป็นคนหน้ามันอยู่แล้วมันเลยดูไม่ค่อยรู้สึกแต่ถ้าพวกเราอ่ะพวกเราต้องการ pigment แบบ
มันต้องแน่นแน่น
มันต้องแน่นอ่ะ
ใช่แล้วก็เนยชอบที่เหมือนแบบตลับมันใหญ่แล้วก็เนยก็เอามาทาตัวทาตัวได้อะไรอย่างเงี้ยเวลาไปงานมันก็จะแบบว่าเงาสวยอ่ะ
เออ เออเนี่ยมันจะแบบมันจะ blend ได้ เออมันจะ blend ไปหมด่
ใช
แต่เกล็ดมันสวยนะ
ถ้าถ่ายรูปแล้วใช้ใช้แบบว่าพวกแบบฟิลเตอร์ที่เป็นเอฟเฟกต์อ่ะมันจะเห็นแบบสะท้อนอ่ะ
เออ ประกาย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบ
เออ
และนี่ก็คือที่สุดของเครื่องสำอางที่เราชอบนะคะของปีเลยค่ะ
ใช่
เพื่อนๆใช้แบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันบ้างไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะแล้วก็ใครมีไอเทมมาไหนเด็ดๆนะคะก็มาแชร์กันได้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย